สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการทำนายในเรื่องซีรีส์ที่ว่าควรบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมเพื่อส่งเสริมโชคลาภบารมีทางด้านใดนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเรียนไว้ก่อนนะครับว่าการบูชาเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราสามารถบูชาได้ทุกองค์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะใช้ไพ่เป็นสื่อกลางทำนายให้ว่าเราควรจะบูชาองค์ใดเป็นพิเศษในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับผมและควรที่จะขอพรในทางด้านใดนะครับผมสำหรับชาวราศีต่างๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกุมนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีกุมทุกๆท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามเกือบๆจะ เก้าพัน ท่านแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลาหกโมงเย็นนะครับผมวันพรุ่งนี้นะทุกๆเสาร์นะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมลงลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมในคำอธิบายใต้คลิปนะครับใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับดวงของชาวราศีกุมนะครับผมว่าเราควรบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเพื่อส่งเสริมโชคลาภบารมีทางด้านใดนะครับผมอขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชาวราศีกุมนะครับผม ควรบูชาในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม ขอนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่เราควรที่จะบูชานะผมอันดับแรกก่อนเลยนะผมก็หนีไม่พ้นองค์พระพิฆเนศนะครับผมองค์พระพิฆเนศแล้วก็พระนารายณ์นะผม เทพแห่งการตัดสินแห่งข่าวดีแห่งอะไรต่างๆนะผมอาจจะเป็นพระนารายณ์กับพระพิฆเนศเป็นหลักนะครับผมแล้วก็พระสุรสวดีก็ได้เช่นกันนะครับผมอาจจะเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเทพที่ที่ให้ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับผมแล้วก็เทพอีกองค์ที่ควรที่จะบูชาเลยนะครับผมก็คือองค์พญานาคนะครับผมองค์พญานาคเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงองค์ราหูก็ควรบูชาเช่นกันนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เราควรที่จะขอพรหรือว่าเน้นเป็นหลักเลยนะผมเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับผมบทสรุปออกมาเป็น justice นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีกุมนะถ้าคุณไปขอพรองค์เทพนะครับผมโดยเฉพาะอย่างที่บอกนะว่าองค์พระนารายณ์องค์ พระพิฆเนศหรือว่าองค์พระ ราหูก็ตามนะผมหรือแม้กระทั่งองค์พญานาคก็ตามนะผมให้คุณนึกถึงเลยเป็นหลักเลยนะผมเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวกับความสำเร็จความประสบความสำเร็จความถูกต้องความเที่ยงธรรมให้เป็นหลักเลยนะครับผมมาบูชาแล้วก็นึกถึงว่าเฮ้ยอยากที่จะได้รับความเที่ยงธรรมได้รับความยุติธรรมในการทำงานของคุณนะครับผมเพราะว่าพลังงานหลักๆของคุณที่ส่งมาให้กับชาวราศีกุมหลักๆในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณจะได้รับพลังงานบวกเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะผมจากองค์เทพต่างๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองไปบูชาแล้วก็ขอพรให้ตรงกับพลังงานบวกที่ไพ่ได้ทำนายมาให้คุณนะครับผมอาจจะส่งเสริมกับหน้าที่การงานให้คุณเจอสิ่งดีๆนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้นะครับผมว่าสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับผมที่คุณจะได้รับหลังจากที่ไปบูชาองค์เทพต่างๆเนี่ยการงานของคุณจะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีกุมนะครับอ่ะขอ สิ่งดีๆเกี่ยวกับการงานที่ชาวราศีกุมจะได้รับ หลังจากที่ไปดูแลไปบูชา องค์เทพต่างๆด้วยนะครับผม ความวุ่นวายความสับสนอะไรต่างๆจะหายไปนะครับผมจะหายไปศัตรูจะพ่ายแพ้นะครับผมจากที่คุณเจอเรื่องปั่นป่วนเรื่องไม่คาดฝันนะครับผมจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆมีทิศทางที่ไปทางบวกได้ดีมากขึ้นนะครับผมบางคนอาจจะไปเจอกับเรื่องของกิจการการงานที่จะต้องพักเจอกับความยุ่งวุ่นวายสับสนเจอกับสิ่งต่างๆที่ที่ปั่นป่วนไม่ว่าจะปั่นป่วนมาจากคนรอบข้างมาจากเพื่อนร่วมงานที่อาจจะไม่ค่อยจะมีความสามัคคีกันเท่าไหร่นะผมทำให้คุณค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะหนักเกี่ยวกับเรื่องการงานในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับผมสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กรในอะไรต่างๆของคุณนะครับผมถ้าคุณไปบูชานะผมปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับผมคุณจะมีความเด็ดขาดมีอำนาจบารมีมากขึ้นนะครับผมจากที่บอกว่าเอ้ยบอกอะไรใครไปก็ไม่ค่อยจะมีคนฟังจะมีเรื่องนู้นสั่งไม่เป็นสั่งกับดวงโดยเฉพาะกับดวงลูกน้องบริวารนะครับผมคุณจะมีความเด็ดขาดชัดเจนได้มากขึ้นนะครับผมจากที่ความวุ่นวายความสับสนไม่ว่าจะเกิดจากการที่ ใช้ไม่เป็นใช้บอกไม่เป็นบอกอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมคุณจะมีความเด็ดขาดในการที่จะจัดการได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การผลักดันสนับสนุนได้ดีมากขึ้นนะครับผมมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับผมเป็นตัว King of Swords นะผมมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่อำนาจบารมีเนี่ยจะเข้าหาชาวราศีกุมได้ดีมากขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมถ้าคุณไปบูชาเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็เน้นไปเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวกับเรื่องความถูกต้องความเที่ยงธรรมนะครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กรภายในกิจการของคุณนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวแล้วคุณไปเจอแบบว่าออเดอร์ไม่เป็นออเดอร์นะครับผมลูกค้าสั่งออเดอร์มาแล้วอยู่ดีๆก็มา cancel แล้วทำให้กิจการการงานของคุณเนี่ยต้องพักตัวไปนะครับผมต้องพักตัวไปเลยบางคนเนี่ยอาจจะขาดงานขาดอะไรต่างๆมาสักพักหนึ่งแล้วก็เป็นไปได้นะผมค่อนข้างที่จะมีความปั่นป่วนอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะผมหน้าที่การงานของคุณจะมีความชัดเจนได้ดีมากขึ้นนะครับผมลูกคงลูกค้าอะไรต่างๆก็จะเข้าที่เข้าทางสำหรับคุณได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีกุมนะครับว่าการงานของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับผม สำหรับชาวราศีกุมนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักเลยนะครับผมจะให้การผลักดันสนับสนุนนะครับผมแล้วก็คุณจะมีลักษณะที่พูดคุยกับใครเจรจาอะไรกับใครเกี่ยวเรื่องการงาน ก็จะได้ผลสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะครับผมค่อนข้างจะดูดีมีอนาคต แล้วก็ค่อนข้างจะมีวิสัยทัศน์ในการที่จะจัดการวางแผนได้ดีมากขึ้นด้วย เช่นกันนะครับผมแล้วก็ในบางคนอาจจะได้ไปเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับผมอาจจะมีตัว The Fool ด้วยนะครับผมคุณจะผ่อนคลายได้ดีมากขึ้น แล้วก็ความยุ่งเหยิงสับสนในองค์กรของคุณเนี่ยจะค่อยๆหายไปนะผมแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันมันจะมีอะไรสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้มากขึ้นนะครับผมอาจจะมามากกว่าหนึ่งช่องทางด้วยก็เป็นไปได้นะผมมีทั้ง The Fool แล้วก็มีทั้งตัวสามเหรียญขึ้นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็เน้นไปเรื่องของหน้าที่การงานนะผมการงานของคุณที่เคยมีปัญหาเคยมีภาพของการที่สะดุดติดขัดอาจจะต้องพักอาจจะต้องปล่อยวางกับการงานหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่มันปั่นป่วนในองค์กรของคุณนะครับผมจะค่อยๆหายไปนะครับผมและคุณจะมีลักษณะที่ค่อยๆที่จะมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานได้ดีมากขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีกุมเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ